สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียหลำนำเล่นวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันพุธที่ 27 สิงหาคมโดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด 3 คู่คู่แรกจะเป็นออกฟอร์ดยูไนเต็ดพบไบรตันคู่ที่ 2 เอเวอร์ตันพบแมนฟิลด์ทาวน์และคู่สุดท้ายกิมบี้ทาวน์พบแมนยูไนเต็ดแต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอลทางเฮียเป็นกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวันในกลุ่มเฮียบอกกันยับยับหากสนใจไปครอบครัวเดียวกันกับเราสามารถแอดไลน์มาได้ที่ @lum9 คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันคือคู่ระหว่างออกฟอร์ดยูไนเต็ดพบไบรตันก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านออกฟอร์ดยูไนเต็ดแข่ง 3 นัดแพ้ 3 อยู่อันดับที่ 23 ของตารางส่วนทางด้านไบรตันแข่ง 2 นัดแพ้ 1 เสมอ 1 อยู่อันดับที่ 18 ของตารางเรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นไบรตันเป็นฝ่ายชนะ 2 ครั้งแพ้ 1 ใน 3 เกมหลังสุดโดยจะเป็นสกอร์สูงทั้งหมดต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมเริ่มจากออกฟอร์ดยูไนเต็ด 5 นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ 3 โดยเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 3 ส่วนทางไบรตัน 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยเป็นสกอร์สูง 2 เสมอ 1 ต่ำ 2 ผลสกอร์ที่คาดไบรตันบุกชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ด 2-0 มาต่อที่คู่ที่ 2 ระหว่างเอเวอร์ตันพบแมนฟิลด์ทาวน์ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านเอเวอร์ตันแข่ง 2 นัดชนะ 1 แพ้ 1 อยู่อันดับที่ 8 ของตารางส่วนทางด้านแมนฟิลด์ทาวน์แข่ง 5 นัดชนะ 3 แพ้ 2 อยู่อันดับที่ 9 ของตารางเรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นทั้งสองทีมที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมเริ่มจากเอเวอร์ตัน 5 นัดล่าสุดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 3 ส่วนทางแมนฟิลด์ทาวน์ 5 นัดล่าสุดชนะ 4 แพ้ 1 โดยเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 2 ผลสกอร์ที่คาดเอเวอร์ตันเปิดบ้านชนะแมนฟิลด์ทาวน์ 2-0 มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างกิมบี้ทาวน์พบแมนยูไนเต็ดก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านกิมบี้ทาวน์แข่ง 5 นัดชนะ 3 เสมอ 2 อยู่อันดับที่ 4 ของตารางส่วนทางด้านแมนยูไนเต็ดแข่ง 2 นัดแพ้ 1 เสมอ 1 อยู่อันดับที่ 16 ของตารางเรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นทั้งสองทีมที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมเริ่มจากกิมบี้ทาวน์ 5 นัดล่าสุดชนะ 3 เสมอ 2 โดยแบบกอสูง 3 ต่ำ 2 ทางด้านแมนยูไนเต็ด 5 นัดล่าสุดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 โดยแบบกอสูง 2 ต่ำ 3 ผลสกอร์ที่คาดแมนยูไนเต็ดบุกถล่มกิมบี้ทาวน์ 3-0 ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลยแต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮียแอดไลน์เฮียมาได้เลยในกลุ่มของเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็งรับรองไม่ผิดหวังเอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อเฮียมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย